Harley-Davidson Fat Boy คือหนึ่งในรถจักรยานยนต์ที่เปี่ยมไปด้วยเอกลักษณ์และกลิ่นอายแห่งความคลาสสิก หากคุณเป็นคนที่หลงใหลในวัฒนธรรมมอเตอร์ไซค์อเมริกันอย่างแท้จริง ชื่อของ Fat Boy ย่อมต้องเคยผ่านหูผ่านตาเพราะนี่คือหนึ่งในไอคอนที่ชัดเจนที่สุดของ Harley-Davidson ด้วยดีไซน์อันบึกบึนเส้นสายที่ดุดันและเสียงเครื่องยนต์ที่เป็นเอกลักษณ์ Fat Boy จึงเป็นมากกว่ารถ มันคือสัญลักษณ์ของอิสรภาพและพลัง ดีไซน์ภายนอก ดุดันหนักแน่นเต็มสไตล์ Harley Fat Boy โดดเด่นด้วยดีไซน์ที่อัดแน่นด้วยกลิ่นอายของมัดกล้าม โครงสร้างรถขนาดใหญ่ตัวถังน้ำมันทรงถังเบียร์ขนาดใหญ่ และล้อ Solid Disc Wheel หรือที่หลายคนรู้จักในชื่อ ล้อแผ่น ซึ่งกลายเป็นลายเซ็นของ Fat Boy มาตั้งแต่รุ่นแรกเส้นสายของตัวถังดูหนาแน่นและแข็งแรง แฝงไว้ด้วยความเท่แบบไม่ต้องพยายาม สีสันและงานชุบโครเมียมในรุ่นใหม่ๆยิ่งขับให้ตัวรถดูหรูหราและมีพลัง ขุมพลังเครื่องยนต์ Milwaukee แปด หัวใจหลักของ Fat Boy คือเครื่องยนต์ Milwaukee แปด ขนาด หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบแปด ซีซี หรือที่เรียกกันว่า หนึ่งร้อยสิบสี่ ลูกบาศก์นิ้วมาพร้อมแรงบิดมหาศาลที่ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า นิวตันเมตรที่รอบต่ำเพียง สามพัน รอบ หน้าที่เสียงคำรามของเครื่องยนต์แบบ V-Twin ยังคงเอกลักษณ์ดิบๆสไตล์ Harley ไว้อย่างครบถ้วนแรงบิดที่ส่งออกมาอย่างต่อเนื่องให้feeling การขับขี่ที่ทรงพลัง เหมาะกับการขับยาวๆบนทางหลวง หรือแม้แต่การขี่โชว์ในเมือง ระบบช่วงล่างและการควบคุม แม้ Fat Boy จะมีรูปลักษณ์ที่หนักแน่นแต่ระบบช่วงล่างกลับให้ความรู้สึกนุ่มนวลไม่แพ้ครูเซอร์ระดับหรูอื่นๆ ด้านหน้ามาพร้อมโช้คเทเลสโคปิก ขนาดใหญ่ส่วนด้านหลังเป็นโช้คเดี่ยวปรับระดับได้ทำให้สามารถรองรับน้ำหนักและแรงกระแทกได้ดี การควบคุมในทางตรงทำได้มั่นคงมีน้ำหนักของแฮนด์ที่เหมาะสมส่วนเวลาเลี้ยวในความเร็วต่ำอาจต้องใช้แรงบังคับเพิ่มเล็กน้อยตามสไตล์ของรถใหญ่ ความสบายในการขับขี่ Fat Boy ถูกออกแบบมาเพื่อให้รองรับการขับขี่ระยะไกลได้สบาย ด้วยเบาะนั่งที่กว้างนุ่มและมีระดับต่ำทำให้เท้าสัมผัสพื้นได้มั่นใจตำแหน่งแฮนด์และพักเท้าอยู่ในจุดที่เป็นธรรมชาติสำหรับร่างกาย ไม่รู้สึกเมื่อยล้าง่ายแม้ขี่นานๆอีกทั้งระบบกันสะเทือนและน้ำหนักรถที่มากยังช่วยซับแรงสั่นสะเทือนได้ดีอีกด้วย เทคโนโลยีและฟีเจอร์ แม้ Fat Boy จะคงเอกลักษณ์ความคลาสสิกแต่ในรุ่นใหม่ๆ ก็มีการใส่เทคโนโลยีสมัยใหม่เข้ามา ไม่ว่าจะเป็นระบบเบรก เอ บี เอส ไฟหน้า แอล อี ดี ทรง Daymaker ระบบควบคุมแรงบิด ระบบป้องกันล้อหมุนฟรีรวมถึงมาตรวัดแบบดิจิทัลผสมอนาล็อกที่ให้ข้อมูลครบถ้วน การผสมผสานเทคโนโลยีกับความดั้งเดิมทำให้ Fat Boy เป็นรถที่ขี่ได้ทั้งเท่และปลอดภัย จุดเด่นที่ทำให้คนหลงรัก สิ่งที่ทำให้ Harley-Davidson Fat Boy แตกต่างจากครูเซอร์ทั่วไปคือ คาแรคเตอร์ Fat Boy ไม่ได้เป็นแค่รถขี่เล่นแต่มันคือสไตล์การใช้ชีวิตรูปลักษณ์ที่ทรงพลังน้ำหนักที่หนาแน่นเสียงเครื่องยนต์ที่ชัดเจนและความคลาสสิกของแบรนด์ Harley ทำให้ใครที่ได้ลองขี่ Fat Boy แล้วมักจะตกหลุมรักจนถอนตัวไม่ขึ้น มันคือการขับขี่ที่สื่อถึงอิสรภาพในแบบฉบับของตัวเอง ราคาจำหน่ายในไทย Harley-Davidson Fat Boy ในประเทศไทยมีราคาจำหน่ายเริ่มต้นประมาณ หนึ่งจุดสาม ถึง หนึ่งจุดห้า ล้านบาทขึ้นอยู่กับสีและอุปกรณ์ตกแต่งพิเศษ ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่สมเหตุสมผลสำหรับรถระดับตำนานที่ให้ทั้งภาพลักษณ์ เครื่องยนต์ระดับพรีเมียมและงานประกอบที่ประณีตในแบบฉบับอเมริกันแท้ๆ สรุป รถของคนที่ชอบความหนักแน่นและสไตล์เฉพาะตัว หากคุณคือคนที่กำลังมองหารถครูเซอร์ที่ไม่เหมือนใครมีพลังบิดมหาศาลหน้าตาดุดันและเต็มไปด้วยความคลาสสิกแบบอมตะ Harley-Davidson Fat Boy คือคำตอบที่ชัดเจนมันอาจไม่ใช่รถที่เบาหวิวหรือขี่ง่ายที่สุดในเมือง แต่หากคุณได้ลองสัมผัสเพียงครั้งเดียว มันจะเปลี่ยนมุมมององค์การขับขี่ของคุณไปตลอดกาล